เรียนว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเราดูแลผลิตภัณฑ์ที่อยู่นอกร่างกายมนุษย์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราตรวจทุกอย่างที่อยู่ในนอกร่างกายมนุษย์ แล้วก็ให้การรับรองให้การให้การส่งเสริมสนับสนุนให้ทำออกมาแล้วได้มาตรฐาน ซึ่งจริงถ้าถามว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการหน่วยงานเดียวไหมบอกไม่ใช่ เราก็ทำงานร่วมกับทั้งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำงานร่วมกับด้านการเกษตรนะครับ เป็นภาพรวมของประเทศ ก็ต้องเชิญชวนนะครับว่าเวลาการพัฒนาในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราอยากให้พัฒนาถึงขั้นได้รับมาตรฐาน นะครับ อย่าหยุดแค่ว่าทำแล้วเนี่ยดีนะ อร่อยนะ หรือว่าทำแล้วเนี่ยใช้ได้นะ แต่ไม่ใช่อาหารก็เออใช้ได้นะ เอาไปใช้ได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ถึงขั้นรับรองว่าเป็นได้รับได้รับมาตรฐานแล้วเนี่ย อันนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ มันจะดูตอนต้นว่าดี แต่พอถ้าเราได้รับรองว่าเออได้มาตรฐานนะ ได้รับการรับรองนะ สิ่งนี้จะทำให้สามารถ เอ่อเกิดความมั่นคงยั่งยืนนะครับ
หลายคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะมีค่าใช้จ่ายสูง